สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามีเรื่องที่น่าคิดมาฝากกันนะครับ จากกรณีพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา ที่ดูเหมือนจะไม่ได้เป็นแค่ปัญหาของสองประเทศอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มีการตั้งข้อสังเกตจากนักเขียนบทความพิเศษอย่างอาคมซิดนีย์ว่าเรื่องนี้อาจจะกำลังกลายเป็นสงครามตัวแทน ระหว่างมหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐ จุดเปลี่ยนสำคัญที่บทความนี้ชี้ไว้ก็คือ การที่กัมพูชาหันไปร่วมมือกับสหรัฐ และมอบสิทธิการใช้ฐานทัพเรือเรียมให้กับทางสหรัฐ ซึ่งถือว่าเป็นการเปลี่ยนท่าทีจากที่เคยใกล้ชิดกับจีนอย่างชัดเจนครับ และผู้เขียนมองว่านี่แหละครับคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้กัมพูชามีความมั่นใจในการเปิดฉากยิงปะทะกับไทยนะครับ และบทความนี้ยังเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของทะเลจีนใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญที่จีนและสหรัฐกำลังช่วงชิงอิทธิพลกันอยู่ โดยมองว่าการที่สหรัฐจัดตั้งกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจ IPEF นะครับที่มีประเทศไทยเข้าร่วมด้วยนั้น ก็เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ เพื่อลดอิทธิพลของจีนในภูมิภาคนี้ครับ ดังนั้นแล้วสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นจึงมีความซับซ้อนมาก และเป็นเรื่องที่ประชา